สวัสดีครับก็สู่ช่อง Puter Channel วันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ ไปเดินเล่นในมอจะไปไหนกันนำทีมโดยมิ้นเฟิร์นออยนะครับ ตอนนี้กำลังขับดูสิ ขนาดข้ามถนนยังถ่าย vlog อยู่เลยเห็นไหม ลงข่าวนะหนึ่งใหม่ อ่ะ ย้อนรอยปชหนึ่งข้อหนึ่งนี้ขยันเดินมากเลยนะ รู้ว่ามีรถนะ แต่ว่าแบบ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ป้ายรถเมล์ซึ่งไม่มีรถเมล์เพราะว่าเขาปิดถนนกัน เขาปิดถนน ตรงนั้นก็ปิดถนน เราจะเดินไปนู่นกัน นะครับ เดินไปถึงนั้นจริงๆเหรอ อันนี้คือสภาพ มาทำอะไรกัน
เดียนเดีย
ใช่ลงมาจริงๆนี่คือ vlog สั้นๆ เดี๋ยวก็จะจบแล้วเราจะปิดคลิปแล้ว
มาเพื่อถ่ายรูปในบ่อของน้อง
ใช่ เออ ถ่ายรูป เงาเงาชิวๆ แต่เบื้องหลังก็คือปวดขี้ท่าประจำ
ทางประจำ
ท่าประจำ
ทำไมต้องเอานิ้วจิ้มแก้มตัวเองอะมันทำไม่ได้หรอ
โยเยโยโยโอไปโยโยอึบอึบเฮ้ยเฮเฮโอโพสซ้ายโพสขวาชูสองนิ้วอึบอึบแชะแชะ
ลงก็แบบชัดอะ
capture เออ ตอนนี้นะครับ พาเพื่อนมาถ่ายรูป ถ่ายกับป้ายกันนะครับ ไม่เคยเห็นป้าย ป้ายดึกดำบรรพ์เออสวยเออ
เยอะไป
เออยั่วเออไป
ดูลูกอะ
ไปเออนั่งบนกลวยก็ได้นะกลวยกลวยกลวย
ฮุบเข้าไปเลยนะ
กลวย นั่งตรงกลวย
เนี่ยน่ารักดีน่ารักไหมสวยมากน่ารักไหม มาตรงกลาง เนาะ
อืม กำลังโพสกำลังถ่ายรูปกันอยู่ โอเค ยั่วเออไป เลิศยิ้มเออสวยเออนั่งบนแล้วเข้ามุดกลวยนะ
มึงมันจะน่าทับมึงระวังหายนะ มันจะหายแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่